เพื่อนครับ วันนี้พามาดูฮกหลงนะครับ นี่คือต้นฮกหลงนะครับบอนฮกหลงนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องใบนะครับ นะครับ บางคนซื้อหัวมามา เอามาเพาะนะครับ นะครับ หรือสั่งต้นมาแล้วก็ใบเป็นสีเขียวเข้มนะครับ ไม่มีลวดลาย นะครับ ก็สงสัยว่าโดนโดนแกงหรือเปล่านะครับ โดนหลอกหรือเปล่านะครับ นะครับ คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ ฮกหลงนั้นตอนใบอ่อนๆนะครับ ใบมันจะมีสีเขียวเข้มแบบนี้นะฮะ นะครับ พอใบมันเริ่มแก่นะครับ ก็จะมีการกัดสีนะครับ ใบก็จะมีการกัดสี ด้วยตัวมันเองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ นี่นะฮะ มันเริ่มกัดสีแล้วนะครับ นะครับ มันเริ่มจะกัดสีเรื่อยๆนะครับบางคนนั้นเร่ง ให้ใบนั้นมีการเจริญเติบโตแล้วก็กัดสีโดยการ คลุมถุงนะครับทำเป็นสุญญากาศนะครับอบนะครับ นะครับ แต่ว่า มันก็ เป็นธรรมชาติของใบนะครับของต้นฮกหลงนะฮะพอใบมันแก่มันก็ มันก็จะปรับ สภาพใบมันจะกัดสีด้วยตัวมันเองนะครับ นะครับไม่ทำก็ได้นะครับหรือว่าจะทำก็ได้นะครับ การดูแลรักษาที่ดีก็คือการ ปลูกในดินที่ดีนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับ รดน้ำ สม่ำเสมอนะครับหนึ่งวันครั้งสองวันครั้งนะครับ นะครับ การดูแล เอาใจใส่นะครับ และก็ที่สำคัญนะครับในการเร่ง ให้ใบนั้น กัดสีนะครับก็คือการออกแดดนะครับ นะครับแน่นอนครับเรา เพาะนะครับ เเราจะวางที่ร่มใช่ไหมครับ พอใบมันแตกออกมานะครับ ใบก็ต้องการแสงแดดครับต้นไม้ทุกประเภทนะครับส่วนใหญ่นะก็ต้องการแสงแดดนะครับ แต่ว่าสำหรับบอนนั้นบางสายพันธุ์ก็ ต้องการที่ร่มๆที่รำไรนะครับ นะครับ ฮกหลงก็เช่นกันนะครับ แต่ว่าแดดก็เป็นสิ่งสำคัญของมันในการสังเคราะห์แสงนะครับในการ ปรุงอาหารนะครับในหลักการของเกษตรและก็หลักการของวิทยาศาสตร์นะครับถ้าเราวางแดดนะครับ การปรับสภาพของใบนั้น จะดีขึ้นนะครับ นะครับมันก็ต้องการแดดนะฮะเพราะว่ามีความสำคัญต่อ ตัวมันเองนะครับแดดที่ดีก็คือแดดช่วงเช้านะครับจนถึง เกือบเกือบเที่ยงนะครับก็คือครึ่งวันนะฮะ เรามาวางประมาณเก้าโมงนะครับแปดโมงเก้าโมงนะครับพอสิบเอ็ดโมงอะไรนี้เราก็เก็บไว้ที่ร่มนะครับแดดเที่ยงไม่แนะนำนะฮะเพราะวันเพราะว่าจะทำให้ใบนั้นเฉาได้นะครับ มาต้นไม้เรานั้นอาจจะตกใจนะครับกับแสงแดดนะครับอาจจะทำให้ เหี่ยวนะครับ นะครับได้นะครับเพราะฉะนั้นแดดเช้าๆเป็นสิ่งที่ดีนะครับมีวิตามินซีนะครับ สำหรับ สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็น มนุษย์เราหรือว่าพืชพันธุ์ทั่วไปนะครับ ก็เอามาวางไว้นะครับ นะครับ หรือว่าถ้าใครที่วาง ที่แดดรำไรอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะต้องอาจไม่ต้อง ยกย้ายนะครับ นะครับ นะครับสำหรับฮกหลงนะครับก็ลองทำกันดูนะครับ จะทำให้เร่งใบ สวยงามขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ